นี่ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง Bronson Family อีกแล้วเนาะจ๊ะ วันนี้พวกเราจะพามาจับหอยแครงเนาะจ๊ะ
Uh,
ก็ขับรถสองชั่วโมงเนาะจ๊ะ ก็จะมาถึง
let's
เดี๋ยวมาดูกันเนาะจ๊ะว่าน้ำมันจะลดเยอะไหม
go to
จะมีหอยแครงไหมเนาะจ๊ะ
the bus
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยเนาะจ๊ะ
right now. Oh.
Daddy,
Beach, Bubble Beach, a but frogs too.
can you wait for me?
Oh my God, I can't believe frogs are here. We have to see what we have. Mommy, did you saw that sign that said the animal that you can see here?
Yeah.
See frogs, roses, everything.
Yeah. เออฮะ น้ำลงเยอะอยู่เนาะจ้ะ ดีใจสุดๆเลยนะ ฝรั่งเขาก็มาเก็บกันเนาะจ้ะ นู่น เต็มเลยเขาก็เก็บหอยเหมือนกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะจ้ะว่าจะมีหอยแครงไหม เจอแล้วเนาะจ้ะ หอยแครง ตัวแรกของเราเนาะจ้ะ ตัวใหญ่มากเลยเนาะจ้ะเนี่ย มีอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะ นี่อีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะ ต้องมองดีๆเนาะจ้ะ ซ่อน นี่ เห็นแต่อ้าปากเนาะจ้ะ ต้องมองดีมากเลยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ มันซ่อนอยู่ใต้ดินเนาะจ้ะ นี่ นี่เนาะจ้ะ จกเลยเนาะจ้ะ นี่ อ้าปากหนึ่งตัว สองตัว ตัวใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะ หอยแครงนะจ้า ตัวใหญ่ๆเลยจ้า ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยเนาะจ้ะ นี่ โอ้ยฟินฟินฟิน มีแต่ตัวบักอย่างใหญ่เลยเนาะจ้ะ จกเพลินเลยเนาะจ้ะ นี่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 เห็นปากมันแล้ว นี่ นี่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 เห็นปากนิดนึงเนาะจ้ะ อ้าปากนิดนึง นี่นี่ นี่ นี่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  ต้องตาดีๆเนาะจ้ะมองดีๆ มันอ้าปากนิดเดียวอ้าปากหายใจนิดเดียว นี่ นี่ นี่ค่ะตัวหนึ่ง นี่สามตัวเลยเนาะจ้ะตรงนี้ นี่ นี่เนาะจ้ะ เยอะเลยตรงนี้ ค่ะ เห็นปากมันไหมนี่ นี่ อ้าปากเต็มเลยเนาะจ้ะ นี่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 เห็นปากมันละ นี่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  นี่อีกหนึ่งตัว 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 นี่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 จ้ะอู้ตรงนี้หลายตัวเลยเนาะจ้ะ โอ้เต็มเลยเนี่ย สองสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว กลุ่มเดียวแปดตัวเก้าตัวสิบตัวเลยเนาะจ้ะ โอ้ ต้องรอให้น้ำมัน ใสด้วยนะจ๊ะจะได้มองเห็น ถ้าคลื่นมันซัดมาแรงมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะจ๊ะ นี่ นี่ นี่นะจ๊ะ ผลงาน มีตัวใหญ่มากเลยเนาะจ๊ะนี่ นี่ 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 ตรงนี้หลายตัวเลยเนาะจ๊ะ นี่จ้ะ คลื่นเริ่มซัดมาแรงแล้วเนาะจ๊ะ ถ้าคลื่นซัดมาแรงจะมองยากนิดนึง โอ้ ตรงนี้หลายตัวเลยเนาะจ๊ะนี่ นี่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  หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ยฟินเนอะจ้ะ เดินหมุนอยู่ตรงที่เดียวนี่แหละเนาะจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลนมือเนอะจ้ะนี่ นี่ ตัวหนึ่งนะจ๊ะ เอาโอ้โอ้ เก็บอยู่ที่เดียวพอ ถ้าคนไม่สังเกตก็จะไม่เห็นตัวหอยแครงเนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะอยู่ มันจะอยู่ใต้ดินแล้วมันก็จะอ้าปากแค่ นิดเดียวเนาะจ้ะ มันจะอ้าปากหายใจแค่นิดเดียว เราต้อง แบบต้องสังเกตอะค่ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ตัวนี้เห็นชัดนะปากมัน ตัวนี้ ใหญ่มาก หูตัวนี้นะจ๊ะ ดูดู เท่ากำปั้นเลย ตรงนี้เป็นกองเลยเนาะจ๊ะ รอจังหวะตอนน้ำมันไม่พัดเนาะจ้ะ ก็จะเห็นปากหอยแครง ปู ปูเอาไปทอดชุบแป้งใส่พริกแกงทอดก็อร่อยเนาะจ้ะ เต็มถังแล้ว มาเด้อจ้ะ ใครอยากมาจับหอยแครง ฟินมากค่ะ วันนี้จับฟินมากเลยเยอะเลย จกตรง จกตรงไหนคือไม่พลาดเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็นมันอ้าปากแล้ว <laughs> เอาเอาเอา
Oh my God!
Yeah, you see the you see here?
Oh my God! What?
One here, one here, one there,
Oh, Mom!
one there.
Can I pick one?
Here, here, right here, pick here.
Oh, wow. <laughs> I was doing such a bad job of finding these.
Yeah, see?
Oh my God!
Yep. You look, or open the mouth. They open mouth a little bit. Here, here, here. I show you here. Right here. Dig it. Dig it. Yeah.
Yeah! This is so funny!
Yeah. Yeah.
I can't believe.
Here, pick here. Pick right here.
What? Okay.
Okay, wait, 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 right here. Yep.
Oh.
Uh, put on the bucket for mommy here, Bronson.
Hey. No, no, I wanna pick it. I wanna pick it.
Okay, wait, wait for next. I'll show you here, here, right here. Go pick here, here, here. Right there, yeah.
I am finding truffles.
Yes, you are. Here, right here, big one here, I think. Wait, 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 wait for the water gone first. Right here. Yep.
Oh my God. Mom.
Oh, you wanna pick it? Go put on the bucket first.
Yeah. Hey, Mom.
Mm-hmm.
I am a called a crane double grabber. Water.
Big crab, Bronson. Want to see big crab?
Oh! Oh! Is it dead?
No, not dead, alive.
Okay. I.
Yeah, nothing you can touch it. Gonna bite you.
Mom, come on, put it in the bucket.
No, I don't need it. I don't want that.
But I, I
That daddy, come on, keep the crab for him. He wants to play with that. I, I saw the other one here too.
Can I hold it?
I don't know. Maybe bite you. Oh, like this. Yep. Yep, like that. Yeah.
Pretty big crab.
นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนี่ย Here, here you go. Maybe they have like boyfriend and girlfriend. นะ
You can eat that one.
นี่ไม่รู้ นี่ไม่รู้หอยอะไรเนาะจ้ะตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปถาม daddy ดูว่าหอยอะไร นี่อีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะ นี่อีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะ
Hmm. Why didn't you just do this thing? I can't remember what they're called.
ปูเสฉวนเนาะจ้ะน้ำมันเริ่มขึ้นสูงแล้วเนาะจ้ะมันเริ่มมองยากนิดนึง See the fish here? I don't know what this fish is. See it? See or not?
Uh,
There, over there.
hmm. Sculpin.
See, look hard because it's ดีนี่เนาะจ้ะ หอยแครงของเราวันนี้เนาะจ้ะ น้ำมันขึ้นเร็วมากเลยเนาะจ้ะบีมมีเวลาเก็บไม่ถึงชั่วโมงแต่ก็ได้เยอะอยู่เนาะจ้ะช่วงหลังๆบีมจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะเพราะว่าน้ำมันขึ้นมันมองยากเนาะจ้ะ ก็ได้เยอะอยู่เนาะจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยคลิปนี้บีมก็ขอตัวไปก่อนละจ้าเดี๋ยวจะพาน้องบอนสันไปเล่นน้ำต่อนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า